สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบรนด์เฉิดสนใจโทร 0969191789
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นอยู่ตรงหน้าสีชมพูสวยสดใสนี่คุณผู้ชมนะนี่ก็คือแบรนด์เฉิดนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะมี3ตัวคุณผู้ชมต้องใช้คู่กันนะคะใช้ให้ครบเซตเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเฉิดนะฮะ
ใช่เลย ตัวแรกนี้เลยค่ะเฉิด Rose Water Soap นะคะเป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
ดีท็อกผิวนะฮะใครที่โดนสารพิษมาก่อนหรือว่าใช้สารเคมีมาก่อนให้ใช้สบู่ตัวนี้ดีท็อกผิวนะคุณผู้ชมนะฮะลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำนะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
ส่วนตัวที่ 2 ค่ะเฉิด Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
ครีมกุหลาบเป็นเนื้อเจลนะฮะเป็นเนื้อเจลพิเศษนะคุณผู้ชมนะฮะสกัดจากเนื้อกุหลาบจากกุหลาบเลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นใครที่มีปัญหาสิวใช้ได้ครับ
และตัวสุดท้ายค่ะเฉิด Natural Foundation Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ
ปกป้องผิวนะฮะอย่างมาตรฐานด้วย SPF 50 PA บวกบวกบวกนะลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำและเพิ่มความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวเนื้อครีมเป็นเนื้อรองเป็นครีมเลยนะฮะคุณผู้ชมนะเป็นสีรองพื้นเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เฉิดนะแบรนด์สั้นๆแต่ว่าดังมากๆนะเฉิดมาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะถ้าคุณรับไปเลย 3 ชิ้นลดให้สุดพิเศษจากปกติอยู่ที่ 1,849 บาทแต่ถ้าคุณโทรมาทันเป็น 50 สายแรกลดให้เลยเหลือ 999 บาทเท่านั้นจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรได้เลยค่ะ 0969191789 ย้ำอีกรอบนะคะ 0969191789 ค่ะ
ทนายนิด้านะฮะโพสต์อีโมจิสตรอเบอรี่เขาบอกว่าถ้าไปใครไปโพสต์ให้แมท ภีรณีย์เป็นอีโมจิรูปสตรอเบอรี่ก็หมายความว่าอันนี้เคยเจอกับทนายนะที่ช่องเนชั่นนะฮะเขาหมายความว่าไปด่าเขาว่าตอจุดจุดจุด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใครไปโพสต์ดอกไม้สีเหลืองแล้วให้แมท ภีรณีย์ก็ให้หมายความว่าเป็น golden flower
ค่ะใช่เลย
นะเขาฟ้องค่ะ
มีความผิดนะคะตอนนี้เนี่ยทางด้านของคุณแมท ภีรณีย์เองเนี่ยพอบอกว่าจะออกมาดำเนินคดีนะคะในเรื่องของการที่มีคนเนี่ยไปว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายซึ่งมันเข้าข่ายที่ข้อหาหมิ่นประมาทนั่นเองนะคะซึ่งทนายความส่วนตัวก็คือทนายนิด้าออกมาโพสต์ภาพ list รายชื่อนะคะแล้วก็ที่อยู่ของ10ชาวเน็ตเป็นล็อตแรกแล้ว
เดี๋ยวนะ 10 ชาวเน็ตมาสคาร่าจังหวัดปทุมธานี
อ้า ว มาสคาร่าได้เหรอแม
มีบ้านฉันด้วยคลองแหหาดใหญ่สงขลา
่ มีสุพรรณบุรีในบ้านพี่โอมเลยนะแม่นะ
ลำปาง
ลำปาง
สมุทรปราการ
โอ้โห
เชียงใหม่มีไหมไม่มีเชียงใหม่
ไม่มีแม่ โอ
มีระยองมีตาก
้ ค่ะ โอ้โห
มีโอ้โห อุดรธานี
อันนี้ล็อตแรกนะคะ
อันนี้คือ 10สาวงามผู้โชคดี
<laughs> ผู้โชคดีเหรอแม่
ที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปคุยที่ศาลอาญารัชดา
ค่ะอันนี้คือล็อตแรกเลยที่ทนายนิด้าออกมาพูดถึงความคืบหน้าของคดีนะคะในเคสแรกเนี่ยเห็นว่าเป็นพยาบาลฟ้องไปแล้วเรียบร้อยสำหรับพยาบาล
บ้าอาชีพผู้ทรงเกียรติ
ผู้ทรงเกียรติค่ะ คือทนายบอกว่าเคสนี้เนี่ยพยาบาลคนนี้เนี่ยที่ยกมาเป็นเคสแรกเพราะว่าคอมเมนต์ของเขายาวครึ่งหน้ากระดาษ A4 เหมือนเรียงความ
ด่า ด่าเป็นเรียงความเลย
เป็นเรียงความเลยแล้วคือยังมีนะคะมีการโชว์สัญลักษณ์เป็นดอกไม้สีเหลืองหรือว่าจะเป็นรูปสตรอเบอรี่ไปพูดถึงเรื่องใต้เตียงบนเตียงนะคะล่าสุดพยาบาลคนนี้เนี่ยมีการส่งข้อความมาหาคุณแมทด้วยบอกว่าขอโทษไม่รู้วันนั้นผีอะไรบังตาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้แต่ว่าน้องแมทเขาก็บอกว่าคดีเนี่ยยื่นฟ้องไปแล้วนะคะให้ไปคุยกันที่ศาลดีกว่าส่วนทนายนิด้าก็ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของสัญลักษณ์สตรอเบอรี่กับดอกไม้สีเหลืองนะคะทนายนิด้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะยื่นฟ้องให้เป็นบรรทัดฐานที่มีคนด่าว่าตอจุดๆหรือว่าแค่โพสต์รูปสตรอเบอรี่เฉยๆเนี่ยก็มีความผิดฐานดูหมิ่นอยู่แล้ว
ฮะ เอ้าแล้วถ้าเกิดฉันอยากกินสตรอเบอรี่แล้วฉันโพสต์ให้อีมาสคาร่าตั้งไล่อย่างเงี้ย
มีโทษ <laughs> ไม่รู้สิแม่
ก็ มัน จะผิดอีกเหรอ
คือทนายนิด้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยการใช้รูปสตรอเบอรี่หรือว่าดอกไม้สีเหลืองมือคือมันทำให้คนเข้าใจผิดนะคะว่าด่าไปแล้ว
เหรอเอาก็เราส่งดอกทานตะวัน
<laughs> เขาบอกว่าผิดแม่
เฮ้ยตื่นหรือยังแล้วก็ส่งดอกทานตะวันไปให้
ทานตะวันเหรอมันก็สีเหลืองอะเนาะโอ้อาจเราอาจจะหวังดีกับเขาไงใช่ไหม
มันสีเหลืองไง
แต่ศาลเนี่ยรับฟังว่านั่นคือการด่านะคะทนายนิด้าบอก
ทนายนิด้าก็ตัดสินเองหรือเปล่าศาลยังไม่ทันบอกเลย
ไม่รู
ไม่รู้สิต้องดูอยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่าน
้สิ
ศาลท่านก็ส่วนใหญ่จะเมตตาแหละ
เขาดูตามบริบทตรงนั้นด้วยหรือเปล่าแม่
ไม่ใช่ด่าเข้ามาแล้วแล้วส่งเป็นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยด่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าส่งเป็นสตรอเบอรี่เพียวๆอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่น่าจะเกี่ยวตรงนั้นอ่ะอืม
เพราะว่าศาลท่าน ก็จะมองว่าคดีพวกนี้มันเป็นคดีมโนสาเร่
อ๋อ
คดีพวกนี้มันยอมความกันได้ไงแต่ล้านหนึ่งเนาะเขาฟ้อง
ค่ะแม่ อูล้านหนึ่ง
อาชีพผู้ทรงเกียรตินะฮะตอนนี้อาชีพผู้ทรงเกียรติอาชีพหนึ่งที่กำลังดังมากเลยตอนนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งทุกอาชีพเลย
ค่ะ คือ อะไรอ่ะ
ก็อยู่ใน
อ๋อ
ลิสต์ที่เขาฟ้องด้วย
ใช่ช่วงนี้กระแสแรงมาก
เชอ เชอ
เชื่อค่ะ
เชอ
<laughs> แต่เชื่อมีไม่มี
เขาบอกเชอเชอมี
เหรอ
วันนั้นถามเขาแล้วพวกเชอเต็มเลย
โอ
พยาบาลเชอ
้ ค่ะ
เชอ
ช่วงนี้เชื่อมาแรงนะแม่เนาะ
เชอแรงมากเชอเดินทำร้ายเด็กแล้วเชอยังไปด่าชาวบ้านอีก
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพอีกเนาะหลายคน
นะฮะมากันต่อเลยกลับมาที่คุณแม่นะคะพี่ม้าอรนภาหายหน้าหายตาไปนานเลยคุณแม่นะคะโผล่กลาง IG แอฟ ทักษอรนะหลังมาทำหน้าที่พิธีกรแทนคุณแม่ค่ะสงสัยคงทำยาวแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ คงทำยาวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่พี่มานะคะได้ออกไปจากรายการสามแซ่บนะต้องพูดตรงนี้ก็ต้องมีการหาพิธีกรใหม่มาแทนก็คือสาวแอฟ ทักษอรนะคะก็มาทำหน้าที่ในรายการสามแซ่บแทนพี่ม้าทีนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะคะคุณแอฟก็มีการโพสต์รูปภาพหลังจากที่ไปทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการพอมีคนเนี่ยอยากจะเผือกสักหน่อยเอ๊ะมีใครกดไลค์บ้างเข้าไปดูหน่อยซิปรากฏว่ามีพี่ม้าอรนภาค่ะก็เข้ามากดไลค์รูปนี้ด้วยเหมือนกัน
กดไลค์เหรอ
กดไลค์กดไลค์
แต่ไม่มีคอมเมนต์ใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อเขากดไลค์ก็
แค่กดไลค์
คุณแม่ก็กดไลค์ฉันประจำเป็นเรื่องปกติคุณแม่ชอบกดไลค์บางทีคุณแม่ก็
ปกติหนู ค่ะ
inbox มาถามว่าใครวะใครวะ
<laughs>
<laughs> นะฮะสุดสะเทือนใจนะฮะคนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดรุ่นพี่เต๋าเนี่ยพี่เต๋าจะรู้จักกันเพราะว่าเขาโด่งดังจากโฆษณาไอ้ฤทธิ์กินแบล็ก
อ๋อ อ่าอ่า
นะฮะเฮียตลกดังนะฮะเฮียงูนะฮะหมดเงินเฮียงูใช่ไหม
เฮียหมู หมูค่ะ
เฮียหนู
เฮียหมูแล้วใครเขียนเฮียงูอ่ะ
เฮียหมูแล้วทำไม ไอ้มาสคาร่าเนี่ยเขียนหนังสือตกนะเขียนเป็นเฮียงู
หนูงงเลยอ่ะ
เขาชื่อเฮียหมูอีมาร์ท อยากกินงูสิ งานหดเงินหายประกาศยอมตายแล้วฮะ
อันนี้ก็เป็นนักแสดงตลกอีกท่านหนึ่งที่จอเองก็รู้จักเหมือนกันนะสำหรับเฮียหมูบทบาทเฮียหมูเนี่ยจากละครชื่อดังเมื่อ10กว่าปีก่อนแต่ว่า
เฮ้ยไม่ใช่10สิ
ไม่ใช่10หรอแม่
20 สมัยเกิกชิลเลอร์เลยเกิกชิลเลอร์เล่นโฆษณาตัวหนึ่งเลย
20 เลยเหรอ อ๋ออันนั้นคือโฆษณาเนาะแต่ว่า
ดังเขาดังทั้งคู่เลยไอริสกินแบล็ก
อ๋อดังตั้งแต่ตรงนั้น อ๋อแต่ว่าที่หนูรู้จักเขาก็คือในละครนะคะซิทคอมใช่ตอนนั้นคือเขาก็ค่อนข้างจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮียหมูเนี่ยจะมาถึงจุดที่ไม่มีเงินเก็บเลยนะคะแล้วคือเขาเนี่ยไปตรวจสุขภาพเจอนะคะว่าลิ้นหัวใจรั่ว
อ๋อเหรอคะ อ้าว
ถึงกับบอกภรรยาตอนแรกว่าขอยอมตายดีกว่าเพราะว่าอยากเก็บเงินให้ลูกได้เรียนนะคะซึ่งเฮียหมูก็ออกมาเปิดใจในรายการของต้มยำอมรินทร์เฮียหมูนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยตรวจเลยนะเรื่องของสุขภาพตัวเองเนี่ยไม่ได้สนใจแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งพอเล่นละครเวทีเสร็จเนี่ยมันเหนื่อยมากก็เลยไปตรวจสักหน่อยพอไปตรวจปุ๊บหมอบอกว่าคุณลิ้นหัวใจรั่วรูใหญ่แล้วนะไม่ใช่รูเล็กๆด้วย
เออ ว้าวตายแล้ว เออ
ออกซิเจนมันรั่วออกมาจนถึงขั้นที่ว่ามือนิ้วมือเนี่ยคือดำไปหมดแล้วนะคะ
ว้าย
หมอเขาบอกว่าคุณจะอยู่ก็ได้นะแต่ผมไม่รับประกันว่าคุณจะอยู่ได้กี่เดือนเต็มที่เลยคงไม่เกิน4เดือนแปลว่าคุณต้องไปแน่ๆทีนี้เนี่ยเฮียหมูก็ไปปรึกษากับทางภรรยานะคะว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าอยากเก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนพ่อตายดีกว่ามันง่ายกว่าแต่ด้วยเตชะบุญค่ะหมอบอกว่าไม่ต้องตกใจไปเพราะว่ามีโครงการจากในหลวงรัชกาลที่9ท่านจะผ่าหัวใจให้คนทั้งหมด80ดวงซึ่งเฮียหมูนะคะได้ดวงที่70กว่าๆยังอยู่ในโควต้านั้นอยู่เฮียหมูก็บอกโอ้โหรู้สึกขนลุกเลยยกมือไหว้ท่วมหัวเลยนะคะตอนนี้ก็คือเฮียหมูกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของชีวิตในวงการบันเทิงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวงการซิทคอมมันก็ค่อนข้างที่จะซบเซาไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เข้าใจว่ามันก็มีรุ่นใหม่เข้ามา
เออ อ๋อ อ๋อโชคดีไป นะฮะ ใช่ ใช่ฮะนะฮะเมื่อก่อนเขาดังมากเลยนะฮะเคยดูรายการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Star Hunt นะฮะเขาเอาเฮียหมูเนี่ยมาออกเนี่ยแหละฮะเขาโด่งดังจาก
อืม
โฆษณา
อ
มาจากเอเจืนซี่โฆษณาไอริสกินแบล็ก
ม
แล้วก็มีเกลิกชิลเลอร์สมัยเกลิกชิลเลอร์ยังตัวบางๆตอนนั้นพี่เกลิกก็ลำบาก
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่เกลิกด้วยพี่เกลิกยังลำบากอยู่เลยอยู่อพาร์ตเมนต์ถูกๆนะฮะแต่ตอนหลังพี่เกลิกเขาก็มีเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็ดังจากเนี่ยโฆษณาตัวนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมนะอยากจะดูแลผิวของคุณผู้ชมนะให้ดูอ่อนเยาว์แล้วก็ให้กระจ่างใสห่างไกลกระฝ้าจุดด่างดำโดยเฉพาะสิวต้องแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะเฉิดค่ะ
สำหรับตัวแรกเลยนะคะ Chert Rose Water Soap ค่ะ สบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
นะฮะดีท็อกผิวนะคุณผู้ชมนะฮะลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
ส่วนตัวที่ 2 ค่ะ Chert Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
เป็นเจลใสๆนะคุณผู้ชมนะแห้งไวซึมไวนะคุณผู้ชมนะบำรุงผิวเหมาะสำหรับคนเป็นสิวครับ
และตัวสุดท้ายค่ะ Chert Natural Foundation Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ
ปกป้องผิวของคุณนะฮะจากรังสี UVA และก็รังสี UVB นะฮะและค่า SPF ที่สูงขนาดนี้คุณผู้ชมนะแล้วก็จะลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำด้วยครับวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรสุดคุ้มค่ะ ปกติคุณซื้อ 3 ชิ้นราคาเต็มอยู่ที่ 1,849 บาท แต่วันนี้พิเศษสำหรับ 50 สายแรกที่โทรเข้ามา ลดเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรค่ะ 0969191789 ย้ำอีกรอบนะคะ 0969191789 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะติ๊กว่ายังไงคือติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะว่ายังไงนะฮะคู่เขาบอกคุ้นไหมแฮชแท็กนะน้ำฝนทวีพรก็คืออดีตแฟนเก่าพี่หนุ่มสอนรามเขาบอกคล้ายกับพี่หนุ่มคือยังไง
ค่ะ มันคล้ายเหมือนกันนะแม่
นะฮะอาจจะเป็นยังไงติดตามว่าเขาจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกไหมหรือว่าพี่หนุ่มบอกว่าไม่เอาแล้วหรือน้ำฝนบอกว่าฉันมีใหม่แล้วนะฮะรายละเอียดต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ